สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาชมของดีประจำชุมชนบ้านหัววัว ตำบลดงกลาง อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด นั้นก็คือไก่ชน ซุ้มเก้าเจริญชัย ไก่ชนนั้นเป็นสัตว์พื้นเมือง ซึ่งบางที่จะเป็นการเลี้ยงไว้เพื่อต่อสู้หรือเพื่อความสวยงาม แต่ในบางที่อาจจะเลี้ยงไว้เพื่อฆ่าบริโภคเป็นอาหาร และเลี้ยงไว้เพื่อเอาไข่ก็มี การชนไก่นั้นบ้างก็เรียกว่าการตีไก่ เป็นกีฬาชนิดหนึ่งที่มนุษย์คิดค้นขึ้น โดยนำไก่ชนนั้นเป็นมาเป็นตัวแทนในการแข่งขันต่อสู้ จนเป็นที่นิยมหลากหลาย และก็เหมือนกีฬาอื่นๆ ซึ่งก็มีการเดิมพันเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งมีข้อสันนิษฐานไว้ว่า คนไทยนั้นรู้จักการชนไก่มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา อ้างอิงจากเรื่องเล่าของพระนเรศวรมหาราช ในอดีตพันธุ์ไก่ชนนั้นเป็นมรดกของไทย ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย กรุงศรีอยุธยา และจนมากระทั่งถึงกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งมีหลากหลายสายพันธุ์ด้วยกัน แต่สายพันธุ์ที่สำคัญที่สุดคือประดู่หางดำและเหลืองหางขาว ในสมัยสุโขทัย ไก่ประดู่หางดำ ซึ่งได้ชื่อว่าไก่พ่อขุน เนื่องจากเป็นไก่ที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงโปรด ในสมัยกรุงศรีอยุธยา พระนเรศวรมหาราชได้ทรงนำไก่เหลืองหางขาว จากบ้านกลางเมืองพิษณุโลก ไปชนชนะไก่ของพระมหาอุปราชาที่กรุงหงสาวดี ไก่ทั้งสองสายพันธุ์นี้จึงเป็นสายพันธุ์ที่มีความสำคัญ ซึ่งตามซุ้มที่เลี้ยงไก่ชนนั้นจะมักมีทั้งสายพันธุ์ประดู่หางดำและเหลืองหางขาว ซึ่งมีความเชื่อว่าจะนำมาซึ่งความโชคดี ซึ่งสายพันธุ์ไก่ชนที่ซุ้มนิยมเลี้ยงจะเป็นสายพันธุ์ไก่สายพันธุ์พม่า เนื่องจากมีความเร็ว แล้วก็ตัวเล็กมีความคล่องแคล่วว่องไว แล้วก็มีความทนทาน ในการเลี้ยงไก่ชนของที่นี่นะครับ ในตอนกลางคืนเราจะมีการเอาไก่ไว้ในสุ่ม แล้วก็จะนำผ้ามาคลุมไว้เพื่อป้องกันยุงและแมลงในตอนกลางคืน และเราจะนำผ้าเปิดออกในตอนเช้า และนำไก่ไปเช็ดน้ำและกากแดดในทุกๆเช้า หลังจากนั้นจะมีการให้อาหารไก่ ซึ่งโดยประมาณก็ประมาณเวลา สิบนาฬิกา ซึ่งจะเป็นการทำแบบนี้ ตลอด และหลังจากนั้นก็จะนำไก่เข้ามา ขังไว้ที่สุ่มเหมือนเดิม และจะทำแบบนี้อีกครั้งก็คือช่วงประมาณบ่ายสามหรือ สี่โมงเย็น ก็จะนำไก่ออกมาเช็ดน้ำแล้วก็กากแดดอีกครั้ง และจะมีการให้อาหารอีกครั้ง ประมาณช่วงหกโมงเย็น แล้วก็จะนำไก่เข้ามาเก็บอีกครั้ง ซึ่งเราจะทำแบบนี้ วนเวียนวนเวียนไปในทุกๆวัน แต่ในช่วงนี้เราจะเห็นว่า เราจะไม่มีการเปิดผ้าออกเนื่องจาก ในช่วงนี้เป็นฤดูหนาว แล้วก็ เป็นลมแรงไก่ จะมีความแตกตื่น จึงได้คลุมผ้าไว้ตลอดในการผสมพันธุ์ไก่ชนนะครับ เราจะมีการเตรียมล็อกไว้สำหรับ ไว้ผสมพันธุ์ไก่ ก็คือ จะนำไก่พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ที่เรา คัดเลือกแล้วว่ามี สายพันธุ์ดีตีเก่งนำมาผสมกันเพื่อจะได้ลูกที่ดี ซึ่ง โดยไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นั้นเราจะมีการฉีดบำรุงวิตามินเป็นประจำเพื่อให้เกิด การผสมพันธุ์ หลังจากนั้นเราจะมีการปล่อยไก่พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ไว้ประมาณ สามถึงสี่ วัน แล้วค่อยแยกไก่พ่อพันธุ์ออกเพื่อให้ไก่แม่พันธุ์นั้นเตรียมวางไข่ โดยทางเราจะมีการเตรียมที่ วางไข่ไว้ให้ไก่แม่พันธุ์ด้วยครับ ในการคัดไก่ชนนะครับ ซึ่งจะเป็นเทคนิคของแต่ละบุคคล ซึ่งจะมีทั้งความเหมือนและไม่เหมือนกัน แต่ที่นี่เราจะมีการนำไก่มาเตะนวมเตะเป้าไปเรื่อยๆ เพื่อมีการคัด โดยจะมองไปที่การ ไก่ตัวนั้นว่า มีการตีเป็นยังไง ตีเจ็บไหม ตีคมไหม มีความทนทาน เอาตัวรอดได้ แล้วก็ มีเหลี่ยมมีเชิง ในการเตรียมไก่เพื่อออกชนนะครับ เรา จะนำไก่ที่เราเตรียมไว้ไปเตะนวม ก็คือ สี่วัน ต่อครั้ง ครั้งละ ยี่สิบ นาที แบบนี้ไปเรื่อยๆ และ ก่อนถึงวันชนประมาณ หกถึงเจ็ด วัน เราจะไม่มีการเตะนวมไก่ แต่ เราจะมีการจัดเพื่อให้ไก่ได้ออกกำลังกาย คือมีการล่อเป้า เตะเป้า แล้วก็ วิ่งลู่ แล้วก็มีการพักหนึ่งวันเพื่อออกชน สุดท้ายนี้เราก็ต้องขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม และท่านอาจารย์วินัยแสงกล้าที่ให้เทคนิคในการพูดเพื่อสัมฤทธิ์ผล แล้วก็ ขอขอบคุณทาง ซุ้มไก่เก้าเจริญชัย บ้านหัววัว ตำบลดงกลาง อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด ที่ให้สถานที่ในการถ่ายทำ ขอขอบคุณครับ